เดี๋ยวนิวจะมาแบ่งปันประสบการณ์หัวอกของคนทำ ธุรกิจเกี่ยวกับสินเชื่อนะคะ ไม่ว่าจะในภาคของเอกชนหรือภาครัฐนะคะ เจอปัญหาแบบเดียวกันค่ะ ปัญหาหลักๆนะคะ ไม่ใช่ลูกหนี้นะคะ อันนั้นเป็นกฎระเบียบตาม สิ่งที่ควรจะเป็นตามหนังสือสัญญาของบริษัทนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเอกชนหรือภาครัฐ แต่ปัญหาที่เราจะต้องเจอนะคะ ซึ่งลูกหนี้จะไม่ทราบเลยว่าเราจะต้องเจออะไรบ้าง และลูกหนี้อาจจะเข้าใจผิดนะคะ ตรงนี้นิวก็เลยอยากจะทำคลิปชี้แจงค่ะ เพราะว่านิวเริ่มที่จะวางมือแล้วค่ะ แล้วก็ไม่อยากทำต่อในเรื่องของการรับลูกค้าเพิ่มนะคะ ในเรื่องของสินเชื่อค่ะ สิ่งที่เราต้องเจอนะคะหนึ่งก็คือเราจะต้องรายงานค่ะทำ report รายงานไปยังสรรพากรแล้วก็ Finance Inspection นะคะ ทุกๆ 3 เดือนค่ะ ว่าเรามีจำนวนของ ลูกค้าติดต่อเข้ามาขอกู้สินเชื่อเท่าไหร่ แล้วก็ลดลงไปเท่าไหร่ และยอดดอกเบี้ยเราคิดกับเขาแบบไหน อันนี้คือเขาเช็คเราละเอียดมากค่ะ รวมไปถึงนะคะ เราจะต้องทำการเข้าประชุมค่ะ รับฟังถึงปัญหาในเรื่องของการฟอกเงิน ซึ่งด่านแรกนะคะ ด่านแรกที่จะต้องเจอนะคะ กับการตรวจสอบของคนที่มี ความน่าจะเป็นไปได้หรือเข้าข่ายในเรื่องของการข้องเกี่ยวกับกรณีฟอกเงิน หรือทำบริษัทแบบว่า เปลี่ยนมือคือการฟอกเงินเนาะจากดำเป็นขาวนู่นนี่นั่นเนาะตรงนี้จะต้องผ่านมือของคนที่ทำงานสินเชื่อค่ะ ก็คือเรานะคะ ไม่ว่าจะเอกชนหรือภาครัฐ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะให้ข้อกำหนดเรามาเลยค่ะ ก็คือสรรพากรคือมอบหมายหน้าที่นั้นให้กับเรานะคะ สรรพากรแล้วก็ Finance Inspection นะคะ ให้เราทำหน้าที่สอบถามตรวจสอบลูกค้าทุกๆ ครั้ง ตอนที่เขามีการติดต่อเข้ามาขอกู้เงินนะคะ ไม่ว่าจะในรูปแบบของการโทรคุยสัมภาษณ์ หรือแม้แต่ลูกค้าจะต้องกรอกรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ก่อนที่จะทำการยื่นสินเชื่อ ผ่านไม่ผ่านไม่ใช่ประเด็นประเด็นตรงที่ว่าคุณจะต้องกรอกรายละเอียดคำถามทั้งหมด ที่ทางธนาคารหรือว่าบริษัทปล่อยเงินกู้ให้คุณไปค่ะ ซึ่งกรณีนี้นะคะทำให้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเข้าใจผิดคิดว่าทำไมบริษัทเช็คเยอะเช็คเกินจัง คือเรามากู้เงินไม่ได้แบบ มาก่ออาชญากรรมทำไมถึงกู้ทำไมถึงแบบถามเยอะจัง และนี่คือที่มาที่ไปค่ะ เพราะเราถูกนะคะ ถูกมอบหมายแล้วถูกกำหนดค่ะ ให้ต้องทำนะคะ ถ้าเกิดไม่ทำเราเสี่ยงที่จะถูกถอดถอนใบอนุญาตค่ะ ในการประกอบวิชาชีพ รวมไปถึงนะคะ ตรงนี้ลูกค้าอาจจะไม่เข้าใจ คือทุกครั้งนะคะ สมมุติว่าในกรณีของ Kronofogden สมมุติเรามีลูกค้าอย่างนิวนะคะ มีลูกค้า ที่เข้าข่ายที่จะเริ่มนะคะ สถาบันการเงินเริ่มที่จะสั่นคลอนเริ่มที่จะตกที่นั่งอาจมีความเสี่ยงที่จะต้อง ถูกเรานะคะหนึ่งในบริษัทเนี้ยแจ้งเขาเข้า Kronofogden คือเสียเครดิต หน้าที่ของนิวคือต่ออายุนะคะในมุมมองของบริษัทเราจะมองว่า เราจะพยายามส่ง ใบนะคะ ใบเตือนใบแบบเหมือนใบให้แบบเตือนให้จ่ายภายในเวลานี้คือเป็น step step ไปก็คือใบแจ้งหนี้แล้วก็ใบเตือนรอบ2แล้วก็ใบยกเลิกแล้วก็ ใบ inkasso นะคะหลังจากนั้นก็ถ้าเกิดไม่มีการตอบรับหรือจ่าย ในส่วนที่ควรจะจ่ายเราก็ถึงจะส่งเขาเข้าระบบ Kronofogden นะคะ ในกรณีนี้นะคะมุมมองของเราคือการต่อเวลาให้กับลูกค้า เพราะเราไม่ทราบว่าช่วงที่เราส่งไปใบแรกใบเตือนแจ้งหนี้นะคะใบที่1ใบที่2เขาพร้อมไหมเขาได้รับไหมเขามีการตกหล่นไหมและ avgift extra คือ60 โครนนะคะ60 โครนถ้าเปรียบเทียบกับการที่เราไม่ส่งใบ ไปเตือนเขาหลายๆครั้งเนี่ยเขาอาจ ส่งแล้วก็ส่งเขาเข้าระบบ Kronofogden คือเขาจะเสียเครดิตเดี๋ยวนั้นเลย เครดิตของเขาทั้งหมดก็คือจะถูกตัดสิทธิ์เลยตรงนี้เรามองว่าการที่เราส่งใบแจ้งหนี้ ไปแบบ 2-3 ครั้งนะคะเพื่อเป็นการต่ออายุให้กับลูกค้าเพราะว่าทุกใบเราส่งไปเนี่ย จะมีอายุ1เดือนก็คือ30วันแต่ตรงนี้นะคะ ด้วย มันก็จะมีหลายกรณีที่เราส่งไปแล้วเราไม่ได้รับการตอบกลับจากลูกค้าหรือว่ารับการชำระหนี้จากลูกค้าเราก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนก็คือส่งเขาเข้าระบบ Kronofogden ตรงนี้ละปัญหาคืออะไรรู้ไหมคะนิวจะต้องมาทะเลาะแล้วก็มาแจงทุกๆครั้งให้กับเจ้าหน้าที่ Kronofogden นะคะเขาบอกว่าเขาก็จะตั้งคำถามกันอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าทำไมคุณถึงส่งใบแจ้งหนี้ให้กับลูกค้าหลายครั้งเป็นการเอาเปรียบเงิน avgift นะคะก็คือ60 โครน กับลูกค้ามากเกินไปหรือเปล่ามันดูเข้าข่ายว่าเรา ไปเอาเปรียบผู้อุปโภคบริโภคค่ะเขาก็จะทำการ cancel ใบแจ้งแบบว่าส่งลูกค้าเข้าระบบ Kronofogden นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการชี้แจงทุกครั้ง ถามว่า พอทำการชี้แจงทุกอย่างโอเคไหมมันก็โอเคแต่ตรงเนี้ยจะแบบ เสียสุขภาพจิตเพราะว่าจะต้องทะเลาะแล้วก็ต้องชี้แจงทุกครั้งทุกเคสทุกลูกค้าที่เรามีการแจ้งเข้าระบบ Kronofogden นะคะตรงนี้เป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อมากรวมไปถึงนะคะเราจะถูกมองเรานะคะไม่ว่าจะคนทำสินเชื่อ แบบบริษัทเอกชนหรือว่าในแบบของ รัฐบาลก็คือแบงก์ทั่วไปนะคะไม่ว่าจะ Nordea SEB Swedbank Handelsbanken เนาะแล้วก็บริษัทแบบนิวนะคะเอกชน ก็จะถูกทางหน่วยงานที่แบบว่า คุ้มครองพวกอุปโภคบริโภคนะคะแล้วก็สรรพากรมองว่าเราเป็นแบบ สรรพากรไม่เท่าไหร่แต่ หน่วยงานเนี่ยที่แบบคุ้มครองผู้อุปโภคบริโภคจะมองแล้วว่าเรานะคะเป็น the bad guy เป็น the bad guy ค่ะ เหมือนกับว่าเราไปเอาเปรียบ ซึ่งในมุมกลับกันเราไปช่วยเขาค่ะ แต่เราจะถูกมองว่าเราเป็นแบบ ผู้ร้ายที่แบบว่า เอาเงินไปแบบหลอกลูกค้า คือมีการเขียนมีการแบบตำหนิ ไม่ได้แบบเชิงบวกกับคนที่ทำสินเชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเอกชนหรือว่าภาครัฐค่ะ ตรงเนี้ยเราจะต้องเผชิญกับหน่วยงานนี้ หนักทุกปีเลยค่ะ ซึ่งนี่ก็คือเบื้องหลังนะคะว่าเพราะอะไรบริษัทนะคะ ไม่ว่าจะบริษัทสินเชื่อแบบเอกชนหรือว่าภาครัฐทำไมจะต้องตรวจสอบเช็คตั้งคำถาม หรือว่า มีใบมาที่บ้านว่าตรวจสอบว่าคุณโอนเงินไปที่ไหนไปทำอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะ ไม่ใช่พวกเราค่ะ เป็น Finance Inspection นะคะ แล้วก็ สรรพากรค่ะ แล้วก็หน่วยงาน คุ้มครองผู้อุปโภคบริโภคค่ะ และนี่ก็คือที่มาที่ไปนะคะ จริงๆเราไม่อยากทำหรอกค่ะ เพราะว่าเรามี ความเสี่ยงที่จะเสียลูกค้าถูกไหมคะ แต่เราต้องทำเพราะไม่ยากถ้าเกิดเราไม่ทำตามที่ใบสั่ง ทางหน่วยงานนี้ให้เราทำนะคะ เราก็อาจจะ มีความเสี่ยงในการถอดถอนใบอนุญาตหรือไม่ก็โดนใบเตือน มันก็จะเสียประวัติกับบริษัทเราเนาะ ซึ่งคลิปนี้นิวอยากจะมาตีแผ่อีกมุมมองหนึ่งนะคะ หัวอกของคนที่เป็น ไม่ใช่ไม่อยากพูดว่าเจ้าหนี้ หัวอกของคนที่ทำงานบริษัทเกี่ยวกับสินเชื่อค่ะ ไม่ว่าจะภาครัฐหรือภาคเอกชนนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเจอเนี่ยแหละค่ะ คือมันแน่นมาก หรืออยากจะมาบอกให้เพื่อนๆ ได้รับฟังอีกมุมมองหนึ่งนะคะ ว่าที่มาที่ไปทำไมเราถึงเช็คเยอะจัง สัมภาษณ์เยอะจัง นู่นนี่นั่นเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยแหละค่ะ เบื้องหลังค่ะ จากเบื้องบนนะคะ สั่งการมาค่ะ ถ้าไม่ทำเราก็โดนค่ะ โดนใบเหลือง โดนใบแดงเนาะ ตรงนี้ค่ะก็คือสาเหตุที่มาที่ไปเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจพวกเรามากขึ้นนะคะ หัวอกเดียวกันค่ะ แต่คนละเหตุการณ์คนละวาระเท่านั้นเอง คลิปนี้นิวต้องฝากเอาไว้นะเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆจ๋า โชคดีกันทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย